สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาเล่น PES 2021นะครับ ทีมของลีก บาเยิร์นมิวนิกนะครับในว่าไงลีก เยอรมัน มาเจอกับลิเวอร์พูล
Sehr anständiges Pressingverhalten.
ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับให้ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ
Neymar.
ให้ถึง 200 Subscribe ด้วยนะครับ
Fernando Torres kann nicht machen.
ตอนนี้เมสันกรีนวูดมาถึงตอนเล็ก โอ้เรียกว่าคาเซฟไว้ได้นะครับ
Alexander Arnold will die Kugel reinbringen.
อเล็กซานเดอร์อาร์โน
Kugel an der Eckfahne
จะเป็นคนเปิดมุม
Ein echter Spezialist.
เปลี่ยนฮะ ให้ เนย์มาร์เป็นคนเปิดมุมครับ เนย์มาร์เปิดโป้งมาหวานได้มงแม่โอลิเวอร์คาน โอลิเวอร์คานยังรับไว้ได้สบาย โอลิเวอร์คานโยนมาให้ลูยามาเรส มาเรสเด็กใหม่นะครับ มาจากแมนซิตี้ ฟาวของลูยามาเรสฮะ ดูอีกทีอ้าวบรูโน่เฟร์นันด์ มาอยู่ที่ลูคัสเฮอร์นันเดส
Kimmich.
คิมมิกอเล็กซานเดอร์
Alexander Arnold.
เมสันกรีนวูดแม่ เอาเออร์วินหลอกมาได้ครับ เดวิดเบคแฮม อองตัวกิสมัน คิเลียนเอ็มบัปเป้ริยามาเรสไปแล้ว มาเรสยิง โอ้โหแทนสติเกน รับไปได้โอ้จากบาร์เซโลนานะครับ นี่คือของพี่กายได้ซื้อตัวมาค่าตัว 65 ล้านปอนด์ แน่ ล้ำหน้าครับ โอ้ ก็ล้ำเยอะอยู่นะครับ แมตช์นี้คือ จะมี2แมตช์นะครับอีกแมตช์หนึ่งเป็นคลิปแยกนะครับ อันนี้เป็นแมตช์แรก แมตช์แรกนี่ ไม่มีทดเวลา 120 นาทีนะครับ อันนี้จะแบบถ้าเสมอก็ไปดูจุดโทษกันเลยนะครับ
Das nächste Mal müssen ihn die Kollegen vielleicht ein bisschen besser unterstützen.
เอ็มมาแม่จะปั้นฮะ โอลิเวอร์คาน มารับบอล โอลิเวอร์คานโยนมาให้อารอนวาบิซาก้า คิมิกส่งมาเมสันเมาส์โอ้ยเดินตามไปเก็บบอลทันครับกิสมัน เอ็มบัปเป้ง้างเท้าโอ้โหข้ามเป็นดาวอังคารเลยครับ ยิงแรงไปครับ สเตเจน อ้าวส่งไม่ดีครับเอ็มบัปเป้มากิสมันโน เพื่อนร่วมทีมเก่าครับองตัวกิสมัน
Für seinen Einsatz eine 5-Sterne-Parade.
Er hat sich den Beifall wirklich verdient.
บรูโน่ แฟร์นันด์สเนย์มาร์ เมสันเมาท์เบคแฮม กริซมันน์ จ่ายลึกไปครับ
Den Ball für sein Team zurück.
บอลมานี่บอลมาที่เนย์มาร์คิมมิกเล่นกับมาเรส
Das ist Mbappé.
โอ้โห ล้ำหน้าครับ
Der Linie gibt die
ดูครับว่าล้ำไหม ก็ล้ำก็ล้ำนะครับล้ำแค่เสี้ยวเดียว ลูคัสเฮนเดสจะเป็นคนเปิดบอล เปิดบอลสั้นมาให้เวอร์จิลฟานไดไอซเดอร์เรา คิมิก อ้าวจ่ายติดกิสมันได้บอล เอ็มบัปเป้ลุยามาเรสแม่
Und das Ding abgefangen.
เบียดได้บอลมา ลุยามาเรส เอ็มบัปเป้ได้ง้างแม่ติด
Kimmich.
บอลน้อยที่คิมมิกฮะ แม่ง้างไปติดบล็อกง้างไปติดบล็อกของฝั่งลิเวอร์พูล ตอนเลเซียบอลไว้ครับเออร์วิน
Der wohl landet.
มาที่องตวนกริซมันน์
Mbappé hat
เอ็มบัปเป้หลอกคิมมองลองเล่มาได้คิมมองลองเล่แซงมาเว้ยแซงมาแยกได้ครับ เนย์มาร์ เนย์มาร์คืนบอลมาให้เฟร์รานโตเรส เคลาพิเก้ยังมาแยกได้ครับ เปิดโยนมาคิเลียนเอ็มบัปเป้ได้ง้างอ้าว บอลติดฉลับฮะ แทนสเตเกนรับบอลแล้วน่าจะกระดอนพื้นนะครับ รับบอลแล้วมันกระดอนพื้นนะครับ ก็เลยเป็นประตูเข้าไป นำ 1-0ไปแล้วครับ เอ้าลิเวอร์พูลเกือบมีลุ้นฮะแม่แต่ พิเก้ยังมาบังบอลได้ เอ็มบัปเป้ จ่ายมาองตวนกริซมันน์ เปิดมาให้คิเลียนเอ็มบัปเป้แม่ โอ้โห คู่นี้น่าจะเดือดน่าดูครับ คิมมิกมิสันเมาท์ให้เดวิดเบคแฮม
Griezmann.
กริซมันน์จ่ายลอดมาได้ โอ้โห มาเรสกำลัง
Freistoß.
เอ้า แต่เป็นลูกฟาวล์ครับ น่าจะฟรีคิกระยะแบบ
Und jetzt
น่าจะเป็นระยะที่เบคแฮมปั่นได้นะครับอีกทีนะครับ แม่ไปเหยียบรองเท้าสตั๊ดของอองตวนกริซมันน์
Mal sehen, was sie daraus machen können.
ระยะ นี้ แคม ไปแคมปั่นมา ปั่นมาแล้วอีกนิดเดียว
Schnibbelkünstler.
ปั่นไม่ได้ครับ ผ่านไปนิดเดียว เทสติเกนเปิดบอลยาว มาที่โฟโรโตเลสแม่ยังมงได้ฮะฝั่งวิเก เออวินมงไม่ดีฮะแม่โอ้ เฟอร์เดอร์ตอเลสเปิดก้อยมากรีนวูดไม่ได้บอลฮะ
Greenwood haben wir
กรีนวูดได้บอลมาบรูโน่แฟร์นันด์สแฟร์นันด์
Der Schiedsrichter gibt Freistoß.
ฟาวของ โตโมอะไรวะ ฝ่ายกองหลังตัวใหม่นะครับที่ซื้อมาจากเอซีมิลาน
Eigentlich ist dieser
ฟรีคิกระยะอเล็กซานเดอร์อาร์โนที่น่าไม่น่าปั่นได้ก็ต้องเปลี่ยนผู้เล่น เป็น เนย์มาร์ปั่นมาโอ้โหลิเวอร์คานบินเซฟอย่างสวยงาม ส่งสั้นมาให้เออร์วิน มา ก็ครึ่งแรกจบไปนะครับ โอ้โห ก็นำอยู่นะครับฝั่ง ไม่รู้นะครับทีมชื่ออะไรแต่นำไปแล้ว
Spiel gesehen, viele gute Szenen, ein Tor.
น่าเอาโบดูลงมากเลยครับเพราะว่าโบดูเอียงขึ้น
Wirklich ordentlich diese Partie.
แต่ก็ต้อง พยายามเซฟนักเตะผู้เล่นไว้ก่อนนะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีนัดอีกนัดหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นนัดอีกนัดหนึ่งนะครับเอาง่ายเข้าใจง่ายนะครับ อันนี้เป็นแมตช์แยกอันนี้แมตช์แรกเดี๋ยวต้องไปเจอกันอีกแมตช์ที่2นะครับ ก็ฝั่ง ก็พร้อมแล้วนะลิเวอร์พูลยังเปลี่ยนตัว อยู่นะครับ ลิเวอร์พูล ทีมนี้ อยากเจอก็เดี๋ยวผม ถ้าใครอยากเจอก็ บอกมาเลยนะที่คอมเมนต์เดี๋ยวผมจะให้ ID owner ID ไปนะครับ เกมเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับก็ เนย์มาร์นั้นเปลี่ยนตัวแทน เนย์มาร์เอาออกแล้วก็เลียวซาเน่มาเลียวซาเน่ เอาเลียวซาเน่ลงสนามนะครับแล้วก็เมสซี่เปลี่ยนแทนเมสันกินวูด
Torschuss vereitelt. Einfach richtig stark.
เอ็มบัปเป้
Mbappé.
เรียมาเรส คืนหลังมาคิมิก เมสันเมาส์
Sané.
เลียซาเน่ โคโดทอเรส
Machen.
โดนพิเก้บังไว้
Pressing
เอ็มบัปเป้มี2ทางให้โยชูคิมิก
Der Ball
อยู่ระยานมาเรส ได้บอลมาเอ็มบัปเป้ง้างโอ้ 2-0แล้ว ถ้าเอ็มบัปเป้มงเข้าอีกแล้วก็เป็น perfect hat-trick นะครับ อ้าวติดอองตวนกิสมันครับ กิสมันได้บอลมาเอ็มบัปเป้ง้างแม่ติดบล็อกมงมาเข้าบอลทางแบ็คแฮม มายามาเรส กิสมันเมสันเมาส์บอลมาแม่เอ็มบัปเป้จะมงแล้วครับ ยังไม่ออกครับบอลลูคัสเฮอร์เดส เอาคิมิกแย่งมาได้ครับเอาคิมิกบอลยังไม่ออกครับก็เล่นกันต่อฮะ เมสันเมาส์ระยะหัวกันโลกโอ้โห มาร์คเดเทสเกนก็ยังเซฟประตูไว้ได้
Oben gehabt, aber nicht mit diesem
ฝั่งลิเวอร์พูลได้เปลี่ยนตัวนะครับ ลิเวอร์พูลก็ยังเปลี่ยนตัวอยู่นะครับ เอาเอ็นโกโล อินโกโล อินโกโล มานะครับ กองเต้มาลงสนาม เมสันเมาท์ เอ้า ได้บอล ยิงไป โอ้โห เมสันเมาท์ 3-0 นะครับ เมสันเมาท์
Ich kann mir nicht vorstellen, dass sie sich das nochmal nehmen lassen.
ตอนนี้ก็นำไป 3-0 แล้วนะครับ
Damit also steht's
เอ้า ได้บอลมา
3:0.
กรีซมันน์ เอ็มบัปเป้
Sie sind jetzt in einem richtigen Flow und ich
ไอ้ยามาเรสแม่ไม่ผ่าน เอ้า ได้บอลครับ มาเรส
Weitermachen.
โอ้โห แทร์สเตเกนยิงเซฟบอลของเอ็มบัปเป้ไว้ โกโลกองเต้ เมสซี่ ตอเรส อ้าว โอ้โห ตอเรสจะส่งมาให้บรูโน่ แฟร์นันด์ส เมสันเมาท์ โดนเอ็นโกโลกองเต้แย่งไม่ได้
Fernando Torres kann ihn machen.
โอ้ย โตโมริ เสียบอลไป โฟโดตอเรส แม่โอลิเวอร์คาห์นก็เซฟไว้ได้
Sie können
ก็ตอนนี้นะ ถ้าตอเรสยิง 2-2 น่าจะมีตัวซ้ำนะครับ
Sie haben nicht
อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์
im Abschluss.
เอาปั่นมา โอลิเวอร์คาห์นชกออกไปก่อน โกโลกองเต้หาตัวส่งมีลูคัสเฮอร์นันเดสอยู่ ลองเล่ มาเวอร์จิล ฟานไดค์ กองเต้ เมสซี่ โอ้ เมื่อกี้อะไรมาปั่นแล้วครับ
Balltreiben, das
เออร์วินมา
was er wohl als nächstes vorhat.
กรีซมันน์ได้หลุดไป กรีซมันน์หลุด แม่ล้ม แม่ล้มนะครับ แม่ก็ยังดีเซฟแทร์สเตเกนไว้ เอ็นโกโลกองเต้ จ่ายผ่านเออร์วินมา บรูโน่ แฟร์นันด์ส คิมมิชแย่งมาได้
Gegner heutzutage an.
นาทีที่ 75 แล้วนะครับ ก็นำ 3-0 อยู่
Thiago. Lenglet.
กองเต้ บรูโน่ แฟร์นันด์ส
Fernando Torres.
เมสซี่หลุดมา ปั่นโอเข้าไปนิ่มๆนะครับ เอาละครับ ได้หนึ่งลูกมาก็ยังตามได้เนี่ยครับ ได้หนึ่งลูกมา ยังตาม น่าจะยังตามได้ครับ
Einfach und erfolgreich.
เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนสามตัวครบนะครับ ดูนะครับว่าเปลี่ยนมีชื่อผู้เล่นนักเตะใครบ้างมา ริยามาเรสออกแล้วก็โบดูมาแทนนะครับ เมสซี่มาแทนคิเลียนเอ็มบัปเป้
Vielleicht noch zu
แล้วก็โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้มาแทนเมสันเมาส์นะครับ
Den Ballverlust sofort wieder korrigiert.
นาทีที่ 80 เปิดมา ตอเรสแม่เก็บได้บอลครับพิเก้ยัง
Sané
พิเก้ยังมาบังพิเก้ยังเอาบอลได้
Einfach
โอ้วิ่งได้บอล
Definitiv an ihrer
โบดู โบดูแม่ดึงหลอกมาผ่านไอเซเลอร์โรไปหลอก
Linken Außenbahn.
แบ็คแคมแม่ติด ติดที่มองลองเลย เปิดมากิสมัน กิสมันได้ง้างแม่ หลังยังมาตามไม่ทัน แบ็คแคมมา เลวานหาช่องโอ้ยแฮร์สเกนยังรับไม่ได้ฮะ
Ganz stark gehalten und das war wirklich in dieser Situation keine Selbstverständlichkeit.
แคม แคมเปิดมา เอ้า เอ้ากิมองลองเล่บุกเข้าประตูตัวเองครับ โอ้โห กิมองลองเล่บุกเข้าประตูตัวเองเฉยเลยครับ โอ้ยนี้ไม่น่าตามทันแล้วนะครับ
Kimmich.
บุกเข้าประตูตัวเองน่าเสียดายสุดๆฮะ
Das ist
ก็เป็นลูกตามด้วย เป็นยิ่งเป็นลูกตามให้ มากขึ้น กิสมันมาดู มาเรเนซี่ มาเดวิดเบคแฮมขึ้นมาจ่ายให้โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ไง โอ้5-1ฮะ เป็นประตู ชัย สำหรับทีม โอ้โห ตอนเลสเตะไปไหนไม่รู้ครับ ก็เกมจบแล้วนะครับแม่คู่นี้ โอ้โห ชนะ 5-1 นะครับ สเกล 204นะครับ น่าจะปี 1904 ชนะ 5-1 ไปที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ด้วยนะครับ กดติดตามให้ถึง 200 subscribe นะครับ
Deine Unterstützung am heutigen
แล้วมาเจอกันอีกที่แมตช์ที่ 2 ครับ ขอบคุณครับ